เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ก้ามปูฟาร์มนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม นะครับกับภาพพี่พน้องมาเบิ่งที่เด็ดอีกตัวหนึ่งของคอกเพิ่นนะครับถือว่าเป็นต้นกำเนิดของก้ามปูฟาร์มเลยนะครับผมนั่นก็คือพ่อพันธุ์ที่มีชื่อว่า มิสเตอร์สติงเลนะครับผมสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับหลายท่านก็ที่มีผลงานลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวมาฟังมาอัปเดตผลงานกันนะครับว่าตอนนี้เพิ่นเป็นจังใดนะครับส่วนสูงอายุความใหญ่เพิ่มขึ้นจากเดิมที่ผมมาถ่ายทำขนาดใดนะครับผมนี่แหละครับตัวจริงพี่น้องนะครับเบิ่งในโปสเตอร์แล้วนะครับคือตัวจริงบ่ให้พี่น้องตัดสินใจแล้วก็ให้พี่น้องนะครับคอมเมนต์มาเบิ่งนะครับพี่น้องนี่คือสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมของก้ามปูฟาร์มนะครับตัวจริงกับโปสเตอร์ที่พี่น้องได้ไปนะครับห้อยไว้บ้านไว้เฮียนนะครับเน็บไว้บ้านนะครับคือตัวจริงบ่นะครับผม เอานะครับมื้อนี้ นะครับก็เช่นเดิมนะครับก้ามปูฟาร์มบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่นะครับอำเภอโพชัย นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มเพิ่นแจ้งเบอร์โทรก่อนเบิ่งรายละเอียดนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
อ่าศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สามหนึ่งเก้าสองค่ะ
สามหนึ่งเก้าสองสำหรับหมอท่านใดที่อยากได้
ค่ะ
น้ำเชื้อหรือท่านใดอยากผสมสติงเล่ไม่ว่าที่เป็นในพื้นที่ร้อยเอ็ดหรือในพื้นที่อำเภอในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดหรือต่างจังหวัดนะครับผมโทรมาที่ฟาร์มนี้ได้นะครับเพิ่นมีเครือข่ายที่มีน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์เจ้าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนี่นะครับผมที่ไปผสมให้พี่ให้น้องได้นะครับผมเพิ่นมีเครือข่ายเพิ่นก็สามารถติดต่อหมอได้ติดต่อมาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับง่วงง่วงเป็นสัตว์เท่ากับสิมีเบอร์โทรของหมอนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวจริงรายละเอียดกับเพิ่นนะครับตอนนี้อายุจักปีแรกก็ครับผม
อายุสี่ปีพอดีค่ะ สติงเลย
สี่ปีพอดีนะครับผมอ่าง่วสี่ปีครับพี่น้องนะครับผมใหญ่อีหลีนะครับพี่น้องคันจูงสร้างกันนี่ก็แม่นๆสร้างรุ่นสาวๆพุ่นแหละครับนะครับผมมายางเข่าสนามนะครับเอาไปประกวดนี่คือที่คักแล้วนะครับนี่ครับสติงเล่เบื้องลักษณะ
ค่ะ
มัดกล้ามเนื้อของเพิ่นนะครับถือว่าอยู่ในวัยแทบจะเจริญตัวเต็มเต็มที่นะครับสี่ห้าปีนะครับผมแทบจะการเจริญตัวแทบจะเต็มที่แล้วนะครับบ้านเฮาเอิ้นเต็มนุ่มเต็มเบานะครับผมตอนนี้ผลงานออกมาสติงเล่หลายๆตัวนะครับผมที่เด็ดเลยนะครับผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับผมว่าเป็นจังไดนะครับลูกสติงเล่ที่ออกมาตอนนี้ผู้ใดมีลูกสติงเล่ขายแล้วเงินได้เงินเป็นแปดแสนหมดแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาครับผมก็มีหลายตัวเขาคอกนะครับหลายท่านที่เคยเห็นนะครับน้องอ่านี่นี่อยู่คอกผมนี่ผมเคยโพสต์เฟซนะครับก็เป็นลูกของสติงเล่นี่นะครับพี่น้องงามอีหลีนะครับน้องนี่นี่ที่อยู่คอกผมที่เพิ่งประมาณต้นต้นปีนะครับเคยโพสต์ในเฟซให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้คือพ่อของเพิ่นอันนี้อายุเต็มแล้วนะครับผมช่วงนี้น้ำเชื่อยังราคาเดิมป่ะครับผม
ราคาเก่าเลยค่ะ
เอาครับเท่าไหร่ก็ครับน้ำเชื่อ
อ่า ชุดละพันค่ะ สิบห้าหลอด
ชุดละหนึ่งพันสิบห้าหลอดนะครับผมเอานะครับผม
ค่ะ ราคาเก่าบ่เปลี่ยนดอก
จักหลอดครับ
สิบห้าหลอด
สิบห้าหลอดเนาะโอ้ถือว่าได้หลายนะครับ
ค่ะ
ชุดละหนึ่งพันสิบห้าหลอดเอาไปทาผสมนะครับผมเอานะครับ เบิ่งรายละเอียดนะครับ ส่วนสูงผมว่าตอนนี้ร้อย
เจ็ดสิบมา
เจ็ดสิบนะครับอ่าร้อยเจ็ดสิบได้นะครับเดี๋ยวเบิ้งรอบตัวเพิ่นนะครับเบิ้งท้าย
ค่ะประมาณนี้
โอ้โหแล้วพี่น้องท้ายลักษณะการยืนของเพิ่น เต็มเบาแล้วนะครับ เอานะครับหมอที่มีน้ำเชื่อนะครับมีเบอร์โทรเครือข่ายมีเบิร์ดเนาะ
มีค่ะมี
อ่าติดต่อมาได้นะครับมีเครือข่ายมีเบิร์ดนะครับผมอ่าจึงได้กับฝากนะครับก้ามปูฟาร์มมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับสำหรับหมอที่กำลังหาน้ำเชื่อพ่อพันธุ์ดีๆไปถ่าผสมงัวไปเก็บไว้ในคอกผสมให้พี่ให้น้องก็ติดต่อมาเบิ่งนะครับผม
ค่ะ
เอานะครับบริการส่งน้ำเชื่อถึงคอกถึงทีก็มีสำหรับหมอที่มี อ่าถังเก็บนะครับผมท่านที่ไม่มีถังเก็บอาจจะลำบากแน่ต้องหาถังไนโตรเจนนะครับผมมาเก็บน้ำเชื่อได้ครับพี่น้องเอาสำหรับท้ายคลิปนะครับพาพี่พาน้องทั่วเบิงกามปูฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวไปเดินน้ำกันนะครับมีพ่อพันธุ์ในคอกคนจักตัวตอนนี้หลายท่านก็นะครับอยากที่เห็นแล้วนะครับรายละเอียดว่าฟาร์มนี่เพื่อนมีน้ำเชื่อ
จูงงาม
พอใดแน่มีพอใดแน่ที่อ่าบ้านลีดอยู่ศูนย์นี่นะครับเดี๋ยวพาไปเลาะเบิ้งครับพี่น้องไปน้ำกันครับผม อ่ะนะครับมาย่างเลาะเบิ้งบรรยากาศในคอกในฟาร์มเพิ่นสำหรับคลิปนี้นะครับแถมให้พี่น้องผู้มักงัวพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้อยากเฮ็ดงัวพ่อพันธุ์นะครับอาจจะลำบากแน่นะครับเพราะว่าตัวนี้มาตรการการรีดน้ำเชื้อคือมีเกณฑ์มาตรฐานนะบ่ม่วนว่าผู้ใดอยากเฮ็ดรีดน้ำเชื้อก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องนะครับมาฟาร์มตรงไหนมาตรฐานอีหลีเขาถึงจะได้รับการอนุญาตจากกรมปศุสัตว์นะครับผมนะครับตรงตัวละเอียดเราก็ได้มาตรฐานนะครับถ้าเพิ่นมามาตรฐานก็ถึงจะรีดได้นะครับผมอ่าตัวนี้ซื้อวางได้ครับ
ตัวนี้ เอส อาร์ ศูนย์สี่เจ็ด ค่ะ
เอส อาร์ ศูนย์สี่เจ็ด นะครับผมก็รีดน้ำเชื้อแล้วเนาะ
ค่ะ รีดค่ะของสอโคนม
อ่ะรีดน้ำเชื้อแล้วนะครับผมเอาครับ อ่าตัวนี้
ตัวนี้มนแคนค่ะ
ม่อนแค้นนะครับผมอันนี้เจ้าม่อนแค้นนะครับผมจากฟาร์มใดครับตัวนี้
เอ่อ มิตร เอ่อ เกษตรมิตรภาพฟาร์มค่ะ
อ่าเกษตรมิตรภาพฟาร์มนะครับเจ้าม่อนแค้นนะครับผม
ค่ะ แอลที หนึ่งศูนย์แปดค่ะ
นะครับ แอล ที หนึ่งศูนย์แปดกับรีดอยู่นี่เด้อครับพี่น้องน้ำเชื่อก็เดี๋ยวมีโอกาสแล้วสิมาเจาะเป็นไล่ตัวให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับภาพเบิ้งคร่าวๆตัวนี้เป็นงัวเขามาใหม่ป่ะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น
เอานะครับเดี๋ยวเบิ้ง
เอาเขามารีด
เบอร์เพิ่นก่อนนะครับผมอันนี้ก็ เอานะครับ
W W K สองสี่ศูนย์จ้ะ
ดับเบิลยู เค สองสี่ศูนย์นะครับผู้บ่าวขึ้นไม้รีดไปตัวนี้
ตัวนี้รีดแล้วค่ะเขา
รีดแล้วเนาะ
ค่ะสุนิสาฟาร์ม
อ่าสุนิสาฟาร์มนะครับ ดับเบิลยูเค
ค่ะ
สองสี่ศูนย์กับมารีดอยู่นี่นะครับพี่น้องนะครับไงนะครับอเมริกันบรามันเลือดลอยแต่ละตัวของเพิ่นเดี๋ยวข้ามไปเบิ้งฟังน้ำพุ่นนะครับผม เอานะครับมาเบิ้ง นี่ครับณเดชน์นะครับผมอันนี้ตัวแรกยุคคอร์ดตั้งด้านหลังนะครับช่วงนี้กินอาหารนะพี่น้องโอ้บรรยากาศนะครับงวบอันนี้เป็นฟาร์มพอพันธุ์นะพี่น้องนะครับผมมีตัวเมียขายนะไม่ต้องถามหานะครับผมอ่าเป็นฟาร์มพอพันธุ์นะครับผมอเมริกันบรามันเลือดร้อยรีดน้ำเชื้อนะครับว่ามันโค้มโตพร้อมนะครับผมรีดน้ำเชื้ออันนี้ณเดชน์นะครับผมอ่าตัวที่สองคือ
เอ่อเคอร์ฟิวค่ะ
อ่าเป็นพอพันธุ์ชาโลเล่นะครับผมชื่อว่ายังก่อนครับ
เคอร์ฟิวค่ะ
เคอร์ฟิวนะครับเจ้าเคอร์ฟิวนะครับผม
เขามาช่วงเคอร์ฟิวพอดี
อ่านะครับ ถึงเวลาให้อาหารแล้วนะครับกินจักรอบนี้อาหาร
กินสองรอบค่ะเช้าแลง
สองรอบเสาแรงนะครับผมที่เหลือกับเป็นฟางเป็นหญ้าเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เอานะครับอันนี้ ที เค ศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ
แม่นค่ะเลนนอน
อ่าเล่นนอนนะครับผม ที เค ศูนย์ศูนย์เก้าเล่นนอน
ตอนแรกเลย
ตอนนี้นะครับรุ่นปูแล้วนะครับ <laughs> เจ็ดปีแล้วครับอยู่บนตอนนี้
โหเจ็ดประมาณเจ็ดปีค่ะ
อ่าประมาณเจ็ดปีนะครับผม ที เค ศูนย์ศูนย์เก้าหลายท่าน มีผลงานออกมาแล้วก็มีลูกเพิ่นยุคอกนะครับผมนี่แหละครับ ที เค ศูนย์ศูนย์เก้า
ตัวนี้โครงสร้างไงค่ะลูกเพิ่น
นะครับผม โครงสร้างใหญ่นะครับ
ดากเลยค่ะดากไง
ให้ลูก โบดเข้มเนาะตัวนี้ผมเห็นหลายตัวแล้วให้ลูกโบดนะครับโครงสร้างใหญ่
แม่นค่ะ เข้มค่ะ
นะครับผมสำหรับผู้มักสายใหญ่ไปถาปั๊บนะครับผมงัวเท่าก็มีเด้อพี่น้องหลายท่านว่าโอ้เบิ่งแต่งัวแดงงัวเท่าบ่มีบ่นะครับผมอ่างัวเท่าก็มีนะครับผมเอาตัวนี้ซื้อวางไดครับ
ตัวนี้ ชื่ออะตอมค่ะอะตอม
อะตอมนะครับผมเป็นพอเท่านะครับของฟาร์มไหนครับ
ทองม้วนฟาร์ม ทองม้วนฟาร์มค่ะ
ทองม้วนฟาร์มนะครับเจ้าอะตอมนะครับผมตัวนี้ก็รีดน้ำเชื่อแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะรีดแล้วค่ะ
เอาครับน้ำเชื่อเพิ่นก็มีขายแล้ว
มีขาย
นะครับติดต่ออยู่ฟาร์มได้บ่น้ำเชื่อตัวนี้
แม่ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
นะครับสำหรับผู้มักงัวเท่าติดต่อที่ฟาร์มก้ามปูฟาร์มเลยเด้อพี่น้องเจ้าอะตอมนะครับเป็นงัวเท่านะครับตัวนี้ก็อายุประมาณเจ็ดปีสี่ห้าปีปะ
ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณนี้นะครับผมอะตอมใหญ่สูงอยู่ครับพี่น้องร้อย ผมว่าร้อยหกสิบบวกนะครับผมนะครับประมาณร้อยหกสิบห้านะครับผม อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
สติงเลย
สติงเล่ครับพี่น้องมาหอดทั้งหลังคอกเนี่ยกินอาหารอยู่ครับพี่น้อง นะครับออกไปโชว์ตัวเมื่อกี้ออกมากินอาหารแล้วนะครับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมอ่ะตัวนี้ก็มิสเตอร์อเมริกานะครับมิสเตอร์อเมริกาก็ถือว่าเป็นพอน้ำเข่าจากอเมริกานะครับผมเป็นพอนอกเด้อพี่น้องตัวนี้น้ำห้วยว่าน้ำเข่านะครับผมสายสโมกิ้งกันนะครับสายพอนะครับเอานะครับ สายแม่ก็เป็นมิตรอเมริกานะครับผม นะครับใหญ่อีหลีนะครับเทียบกับสติงเล่พี่น้อง นะครับผมส่วนสูงนี่สูงกว่าสติงเล่ครับพี่น้องผมบอกเลยสูงกว่าสติงเล่ประมาณ ผมว่ากินกันสิบเส้นกว่าแน่นอนนะครับกินกันสิบเส้นกว่าแน่นอนนะครับงวดสองปีนะครับผมถือว่าใหญ่เลยนะครับงวดนอกนะครับผมนี่คือ นะครับพันธุกรรมใหม่ๆเป็นผู้บ่าวขึ้นใหม่คือว่านะครับเด็กน้อยใหม่กับใหญ่กว่าผู้เฒ่านะครับผมวัยรุ่นขึ้นใหม่คืออีสานบ้านเฮานะครับ เจ้าผมก็สูงร้อยแปดสิบพอผมก็สูงร้อยหกสิบหนึ่งนี่ครับนะครับนั่นคือความต่างของอาหารหรือกับเรื่องของการพัฒนาพันธุกรรมนะครับอ่ะตัวนี้ซื้อวางไหนครับ
ตัวนี้บีฟมัตเตอร์ค่ะ
บีฟมาสเตอร์นะครับอันเดียวคือบีฟมาสเตอร์นี่เป็นงัวสายเนื้อแดงนะพี่น้องต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับบีฟมาสเตอร์คืองัวเนื้อแดงหมายความว่าเนื้อเห็ดเห็ดก้อยเห็ดลาบเห็ดสเต็กนะครับผมบ่แม่นเนื้อมันแทรกนะครับผมสำหรับพันธุกรรมนี่ถือว่าเป็นพันธุกรรมนอกนะครับที่เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับผมอีสานบ้านเฮาสิมีสายนี่เขามาหลายเพราะว่ามีหลายๆฟาร์มนำมาพัฒนานำมาผสมงัวบ้านๆเฮานะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพเนื้อความนุ่มของเนื้อเอาไปซอยจุเอาไปเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยผมบอกเลยว่าแซ่บกว่างัวบ้านเฮาแน่นอนผมเคยซิมแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็ยืนยันโดยตัวผมเองนะครับหลายท่านอาจจะซิมอาจจะลองมาคอมเมนต์เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นจังไดนะครับผมตัวนี้น้ำเชื่อมีขายป่ะครับ
ค่ะ เอ่อน้ำเชื่อเป็นของบริษัท เอส จี Cattle ค่ะ
เอาของเฮียเก่งเพิ่นนะครับตัวนี้นะครับผมอันนี้กับผู้ใดที่สนใจกันน้ำเชื่อติดต่อฟาร์มได้บ่หรือไปติดต่อที่
ติดต่อที่ เอส จี เลยค่ะ
เอสจี นะติดต่อที่ เอส จี เลยนะครับพี่น้องนะครับติดต่อที่ เอส จี นะครับผมบีฟมาสเตอร์นะครับตัวนี้เป็นงัวไทยหรืองัวนำเข้า
งัวนำเข้ามากล้องเดียวกับอเมริกาเลยค่ะ
เอาครับ อ๋อครับกล้องเดียวกันก็มีเตอร์อเมริกาเลยครับตัวนี้น้ำเชื่อมีจำหน่ายแล้วเนาะ
มากล้อง แม่ แมนค่ะ ค่ะ
เอานะครับติดต่อไป เอส จี ด้วยครับพี่น้อง เอส จี นะครับผมตัวนี้ก็แม่นปะ
แมนค่ะ เจมบอลค่ะ
อ่า
ตัวนี้แบงกัส
อ่าตัวนี้เจมบอลนะครับผมเป็นแบงกัตอ่าแบงกัตหรือแองกัตตัวนี้
แบงกัส แบงค่ะ แบง
เป็นแบงกัตนะครับผมคือบรามันนะครับผมใส่กับแองกัตออกมาเป็นแบงกัตนะครับผมอ๋อนะครับผมนี่ครับน้ำเชื่อก็มีจำหน่ายแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะติดต่อ
นะครับผมตัวนี้ก็เป็นสายเนื้อคือกันนะครับผมตัวนี้เป็นสายเนื้อมันแทรกนะครับเป็นสายเนื้อมันแทรกก็คือน่าจะมาสายเดียวกันกับชาโลเล่นะครับผมสำหรับเกรดของเนื้อนะครับหลายท่านสนใจมันแทรกคืออย่างเนื้อแดงคืออย่างนะครับผมท่านก็เคยกินเนื้อหมูหรือว่าเนื้อสเต็กที่มันมีมันแทรกหลายๆนะครับผมเป็นเส้นเป็นลายคือหินอ่อนนะครับนะครับเวลาเขาเฉือดมาเขาก็ไปขายเนื้อแล้วก็เนื้อก็สิมีคุณภาพนะครับผมที่นุ่มเอาไว้ทาเฮ็ดอาหารนะครับสำหรับเกรดของยุโรปเขาเฮ็ดกันก็คือบ้านเฮาเอิ้นเงื้องัวเมืองหนาวนะครับงัวเมืองหนาวก็สิมีมันแทรกหลายขันมันมันบ่หลายนะครับมันก็หนาวนะครับผมบ้านเฮากับสาเหตุที่เป็นงัวเนื้อแดงเพราะว่ามันบ่ต้องทนหนาวบ่ต้องสร้างไขมันหลายมันก็เลยเป็นเนื้อแดงนะครับก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ผมอธิบายภาษาบ้านๆนะครับให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมเอานะครับแต่เบิดทุกตัวแล้วเนาะอยู่คอกอยู่ฟาร์มเอาสำหรับมื้อนี้นะครับเอาเชิญทางนี้นะครับผม
เอสจีเลยค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นฝากเบอร์โทรถ่ายคลิปจังหน่อยนะครับผมเอาสำหรับผู้อยากได้น้ำเชื่อหรืออยากมาเยี่ยมชมก้ามปูนะครับติดต่อมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่หนึ่ง
สามหนึ่งเก้าสองค่ะ
สามหนึ่งเก้าสองนะครับผมบ้านเชียงใหม่ตำบลเชียงใหม่อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมติดต่อมาได้นะครับมีบริการนะครับจำหน่ายน้ำเชื่อนะครับผมแล้วก็รับผสมพร้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผสมเทียมในเขตอ่าอำเภอไหนเนี่ย
อำเภอเฮาอำเภอเฮานี่ล่ะค่ะแถวใกล้เคียง
โพธิ์ชัยเสรภูมินะครับผมแถวเชียงขวัญนี่เนาะ
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็แล่นผสมให้พร้อมเพิ่นไม่ทีมงานนะครับผมนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนีก่อนนะครับผมเต็มอิ่มแล้วครับกับปูขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้ให้เฮาทีมงานช่องลูกข้าวเหนียวเสสารมาเยี่ยมชมนะครับมาเบิ่งบรรยากาศในคอกในฟาร์มพอพันธุ์นะครับรีดน้ำเชื่อเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับที่เฮาได้น้ำเชื่อไปผสมน้ำบ้านเฮาอยู่งัวเฮานะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ทำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ